ใครกำลังตามหาอนิเมะแนวต่างโลก แฟนตาซี และก็ทำอาหารแถมชอบกระหน่ำด้วย หลังจากที่มุโคดะที่ได้ถูกอัญเชิญไปต่างโลกพร้อมกับฮีโร่ทั้งสามเนาะ ปรากฏว่าฮีโร่ทั้งสามคนเนี่ยได้ skill แบบเทพๆทั้งนั้นเลยเนาะ บางคนก็ได้ skill เวท skill ไฟ เออ skill ดาบเอยอะไรเอยพระเอกของเราคือได้ skill เหมือนกันจ้า แต่ได้ skill เน็ตซูเปอร์ ซึ่ง skill เน็ตซูเปอร์เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถช็อปซื้อของวัตถุดิบผ่านออนไลน์ได้เลยเนาะ คือซื้อจากต่างโลกได้เลย แล้วแถมราคายังถูกอีกด้วยเนาะ ด้วยความที่พระเอกของเราได้ skill ไม่เหมือนคนอื่น พระเอกของเราจึงได้ขอแยกตัวจากเหล่าฮีโร่ทั้งหลายเนาะ และก็ได้เดินทางออกไปตามเมืองต่างๆ ในระหว่างเดินทางพระเอกของเราก็ได้ทำอาหารเนาะ และกลิ่นอาหารนี้ดันไปเข้าจมูกเจ้าเฟล หมาป่าสัตว์อสูรที่ดุร้ายที่สุดใน dungeon เนาะ เรื่องราวของพระเอกและเจ้าเฟลจะเป็นยังไง และการประจนภัยของพวกเขาจะเป็นยังไง ไปหาดูได้นะเพื่อนๆ เรื่องนี้มีชื่อว่าสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เรื่องนี้เขาดูมาแล้วคือสนุกมาก คือขำกรามค้างเลยนะทุกคน ยังไงก็ฝากไปดูกันเยอะๆนะ แล้วก็ติดตามเขาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ